มาดูกัน บักหุ่งเฮาสิใหญ่อยู่บ่เบิ่งเด้อ
วันที่เท่าไหร่วันเนี้ย
วันนี้วันที่แปด
เดือน
วันที่แปดเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมาดูนะครับ ว่ามันสีใหญ่อยู่บ่ ไปขุดหลุมเลย ขุดหลุมกับบริยากครับ สิบคูณสิบ มันมีเศษ โอ้ดินงาม ที่จริงเขามีเสียมบ่มี ดิน ขุดขุดเรื่อย เอาเศษ โอ้ไม่หลาย เป็นบักหุ่งบ้านมีบักหุ่งฮอลแลนด์
แต่เราเลือกต้นมะละกออะไรมาปลูก
ก็ผสม บ้านกับ ดำเนิน
อร่อยใช่ไหมพันธุ์นี้
อืม มันจะกรอบ ถ้าฮอลแลนด์จะเอาไว้กินซุป อันนี้ไว้ตัก
ถ้าไว้ต่ำเขาต้องเอาเลือกมะละกออะไรอ่ะ
ดำเนิน
อืมมันบ้านใช่ไหม
ไม่ ก็ดำเนินแหละพันยาวๆก็ผสมนั่นแหละดำเนินกับบ้าน
อืม
ไปขุดลงไปจากดินก็ประมาณ
กี่เมตรอ่ะ
นั่นแหละพรวนให้มัน
เฮ้ยแต่ดินสวยมากเลยนะน่ะ เนาะ ร่วนเลยอ่ะ
ประมาณนี้
แล้วไม่เอาถุงออกเหรอ
เอาออกดิ
เอาเหรอ
แล้วก็หาเศษใบไม้ใบตอง ย้ำไป ลองไป นี่ นี่
เอาอีกหน่อยดิ
เอาแล้ว ปุ๋ย
จากธรรมชาติเราดีที่สุด
เคมี นี่แหละลองลงไป นี่
ไม่ต้องเอาปุ๋ยเคมี
ไม่ต้องไปฝังอย่างหลาย แล้วก็ดินกกไป ดินกก นี่
พอไหมอะ
ปลูกให้พอมัน นี่มันออก นี่ ก็ฉีก ฉีกออก นะ นี่ ฉีกออกมา ฉีกออกมาเลย อย่าให้รากมันขาดแค่นั้นแหละนะ ลงมาแล้วก็ เอาลงไป จริง นะ โอ้ไส้เดือนเยอะโอเค ดินอุดมสมบูรณ์
เราจะได้กินกี่เดือน นับจากวันนี้
นะ ปลูกลงไปก็เอาดิน ใหม่ถมลงไป ให้ดินเก่ามันโผล่ เจอแสงแดดนิดนึง นี่แหละ
เธอมันจะไม่ชนหลังคาเหรอ
ตัดไงตอนออก อืม นี่ นั่นแหละ เสร็จ